สวัสดีครับ FC ช่องบรบือรักเหรียญทุกท่านเลยนะครับผมสวัสดีนะครับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับ แผงเหรียญที่ท่านเห็นอยู่ในคลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นแผงเหรียญนะครับกระสาบหมุนเวียน ปีพศ 2540 นะครับผมซึ่งมีเหรียญ5 บาท ปี 2540 นะครับเป็นตัวติดลำดับที่1นะครับ มีจำนวนการผลิตเพียงแค่ 1,600 เหรียญเท่านั้นนะครับ ซึ่งแผงนี้นะครับผมก็ได้ทำการ ขายให้กับท่านนักสะสมไปแล้วเมื่อวานนะครับและก็ท่านนักสะสมก็ทำการโอนเงินนะครับผมเข้าบัญชีธนาคาร ของผมเรียบร้อยแล้วนะครับก็วันนี้ช่วงเช้านะครับ อีกสักพักหนึ่งผมก็จะไปทำการส่งที่ไปรษณีย์ให้กับท่านนักสะสม ท่านนี้นะครับผมก็นะครับ วิถีของพ่อค้านะครับผมซื้อมานะครับขายไปนะครับเรายังไม่ใช่นักสะสมแท้ 100% นะครับก็ คือเข้าไปในกลุ่มก็เพื่อหนึ่งทำการนะครับศึกษาหาข้อมูลแล้วก็ซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับก็เหมือนกลุ่มอื่นๆนะครับผมกลุ่มพระกลุ่มซื้อขายวัวโคกระบือประมาณนี้ครับผม FC ครับ ก็ถ้ามีกำไรนะครับพอได้ค่าM100ค่ากาแฟนะครับผมก็ทำการขายออกไปนะครับส่วนราคานะครับผมก็จะไม่บอกนะครับในคลิปวิดีโอนี้หรอกครับเพราะว่าราคานะครับขึ้นอยู่กับการตกลงของผู้ซื้อนะครับและก็ผู้ขายนะครับเป็นที่ตั้งแผงนี้ก็คือเป็นแผงที่มีเหรียญ5 บาทสวยงามมากนะครับผม ดูได้จากภาพนิ่งเลยครับและก็มีอุปกรณ์นะครับครบ FC ครับอุปกรณ์ครบชุดก็คือครับมีเชือกแดงนะครับผมนะครับบางแผงนะครับอุปกรณ์ไม่ครบครับอุปกรณ์ไม่ครบก็คืออาจจะขาดซองนะครับหรืออาจจะขาดเชือกแดงอย่างนี้ครับผม FC ครับก็ว่ากันไปนะครับตามราคานะครับถ้าไม่ครบก็ ราคาก็อาจจะลดลงนะครับ จะลดลงมากหรือน้อยเท่าไหร่ครับก็ขึ้นอยู่กับผู้ซื้อผู้ขายนะครับจะพอใจซื้อขายกันนะครับผม ก็ เมื่อวานนะครับผมก็นะครับนำเสนอเกี่ยวกับนี่ครับผม เหรียญ10กาญจนาภิเษกนะครับผมซึ่งเป็นเหรียญ10ที่นะครับ มีการผลิตนะครับเล็ดลอดออกมานะครับ จากนะครับโรงงานผลิตนะครับ นี่คือนะครับผมเหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษก ปกตินะครับ FC เหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษกนี่จะมี2สีใช่หรือเปล่าครับ คือขอบนอกครับเป็นเนื้อเงินนิกเกิลนะครับผมส่วนขอบในนะครับเป็นไส้ทองเหลืองครับผม ที่อยู่วงตรงกลางนะครับผมนะครับ แต่ผมจะซูมให้ดูนี่ครับ นี่เขียนว่านะครับ10 บาทนะครับ FC เนี่ยครับแปลกไหมครับ10 บาทนะครับแต่เป็นเนื้อนิกเกิลล้วนครับ นะครับนักสะสมนะครับได้ทำการพิสูจน์ทดลองโดยใช้นะครับเครื่องยิงโลหะวัตถุนะครับยิงเข้าไปตรงกลางนะครับปรากฏว่านะครับตรงกลางเนี่ยไม่ใช่ไส้ทองเหลืองครับแต่เป็นเนื้อนิกเกิลนะครับสีเดียวกันกับที่อยู่ด้านขอบนอกนั่นเองนะครับผม นี่จึงทำให้นะครับนักสะสมท่านนี้มั่นใจนะครับ มั่นใจมากนะครับที่จะส่งเหรียญนี้นะครับไปพิสูจน์ยังสถาบันระดับโลกเนื่องจากว่านะครับสถาบันนี้วงการทุกวงการนะครับต่างให้การยอมรับสถาบันระดับโลกนี้อยู่ที่ไหนอยู่ที่สหรัฐอเมริกาครับ FC ครับนะครับเป็นสถาบันนะครับที่จัดลำดับความสวยนะครับของเหรียญ นี่เลยครับผมสถาบันนี้ครับ NGC นะครับผม Numismatic Guarantee Corporation นะครับผม FC ออกสำเนียงภาษาอังกฤษหน่อยนะครับผม FC ครับเหรียญ10 บาทนะครับผม อันนี้ก็นะครับด้านหน้าครับผมด้านหน้า นะครับเห็นไหมครับ FC เป็นเนื้อนิกเกิลล้วนเลยครับเนี่ยเป็นเนื้อนิกเกิลล้วนนะครับ ทั้งเน็ตเลยครับเนี่ยทั้งเซตเลยครับเนื้อนิกเกิลล้วนนะครับผม FC ก็ นะครับ อันนี้ก็จะเขียนว่านะครับผม อันนี้เขียนว่า Struck in copper nickel นะครับ ก็หมายความว่านะครับ เป็นนะครับเหรียญนะครับนิกเกิลล้วนนะครับผมนิกเกิลล้วนที่มีการเล็ดลอดนะครับหลุดออกมานะครับ ใช้จ่ายหมุนเวียนในระบบนะครับจริงๆอันนี้ก็เป็น UNC detail นะครับผมก็คือว่า เขาตีนะครับเขายังไม่ให้MS มานะครับผมเนื่องจากว่าความสวยนะครับยังไม่เข้าขั้นนะครับเหรียญก็ผ่านใช้มาเนาะแต่ผมดูแล้วสภาพสวยนะครับโอเคนะครับผม นะครับ อันนี้ เป็นรหัสนะครับเป็นรหัสบาร์โค้ด เวลาเราเข้าเพื่อตรวจสอบนะครับเกี่ยวกับเหรียญนี้นะครับเราก็เอาตรงนี้นะครับคีย์เข้าไปเลยครับผม ข้อมูลก็จะปรากฏนะครับในระบบคอมพิวเตอร์ FC นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมนะครับ B2539 วงเล็บ1996 Thailand นะครับ10 บาทนะครับ Struck in Copper Nickel นะครับ UNC Detail นะครับ Green 6374501-059 ครับผม FC Numismatic Guarantee Company นะครับบริษัท NGC ครับผมซึ่งเป็นสถาบันระดับโลกนะครับที่ทำการจัดลำดับความสวยของเหรียญนะครับผม FC นะครับเหรียญนี้เก็บนะครับสะสมนะครับรอนะครับรอนะครับ รอถึงวันที่นะครับเป้าหมายของผมนะครับที่ตั้งใจไว้สำเร็จนะครับ โอเค วันพรุ่งนี้นะครับ วันพรุ่งนี้ ผมได้นะครับ ผมได้สั่งไอ้เกี่ยวกับพวกเหรียญนะครับเงินโบราณมานะครับก็น่าจะถึงพรุ่งนี้นะครับสั่งไว้เมื่อวานครับผมสั่งไว้เมื่อวานนะครับเป็นเหรียญเงินโบราณแท้นะครับเป็นเหรียญพดด้วงครับผม FC เหรียญพดด้วงตานั้นตานี่เดี๋ยวรอชมกันเลยครับพรุ่งนี้นะครับถ้า พัสดุถึงผมเมื่อไหร่นะครับผมจะนำมาทำการรีวิวให้ FC ทราบทันทีครับ ก็ผ่านไปนะครับ อันนี้เป็นแบงค์ธนบัตรนะครับ70 บาทครับผม FC อันนี้ผมทำการเปลี่ยนนะครับใส่ซองให้ใหม่นะครับพอดีน้องนะครับส่งมาขายครับซองมันไม่ได้ครับซองนี่เป็นซองเดิมครับเนี่ยนี่เป็นซองเดิมนะครับซองเดิม ขาดหมดแล้วครับผมเลยเอาซองนะครับถ้าใส่ธนบัตรที่เป็นสภาพไม่ผ่านการใช้งานใส่ไปนะครับปรากฏว่านะครับโอเคเลยครับใส่กันได้พอดีครับลงตัวเลย <coughs> เอาไปขอไปครับ และผมได้ทำการนะครับใส่ซองนะครับอีกชั้นหนึ่งนะครับทับ FC ก็ปรากฏว่าสวยงามนะครับ ก็คงที่จะไม่เปิดให้มาดูเพราะว่าผมได้เช็คตรวจสอบแล้วครับอยู่ตรงไหนครับผม FC นะครับ นี่คือแผง 40 ครับเดี๋ยวก็จะได้ไปทำการนะครับ ห่อนะครับห่อแผงนี้แล้วก็ทำการส่งให้กับนะครับพี่นักสะสมนะครับที่ทำการซื้อกับผมเมื่อวาน นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวช่วงบ่ายนะครับผมจะทำคลิปลงอีกคลิปหนึ่ง ฝาก FC ที่เข้ามาใหม่กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับผม นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ